โลกกว้างใหญ่ไม่ไปไม่รู้ ความมหัศจรรย์
ยาฟลอรา มีจำหน่ายร้านขายยาทั่วไป อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา Deva Recipe Culinary Club by เชฟป้อม
ทีมงานครับไหนบอกว่าจะพามาร้านกาแฟไงฮะนี่มันหน่วยงานราชการหรือเปล่าครับกระทรวงการคั่ว นะฮะเราดูฟอนต์ดูอะไรนะเขามีเหมือนเป็นสัญลักษณ์ของหน่วยงานราชการกันหมดเลยนะ เราเข้าไปดูข้างในดีกว่าว่ากระทรวงการคั่วเนี่ยมันคืออะไรนะฮะตามมาเลยครับ ตอนนี้เราอยู่กับเจ้าของร้านแล้วนะครับพี่โอสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
พี่โอครับก่อนอื่นเลยนะร้านสวยมาก
อ๋อขอบคุณครับ
ได้ข่าวมาว่าพี่จบถาปัตย์มาใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ครับ
ผมก็ถาปัตย์เหมือนกันแต่ผมถาปัตย์
อ๋อ
Product Design
อ๋อ
แล้วผมก็รู้เลยว่าเวลาทำงานดึกๆเนี่ยมันจะมีคนสองประเภทคือคนที่กินกาแฟกับคนที่ไม่กิน <laughs> พี่คือคนที่กินใช่ไหม
ครับ ครับ ก็ได้ยิน
ผมมาดันเป็นคนที่ไม่กินก็เลยไม่มีความรู้เรื่องกาแฟเลยไม่ได้กินกาแฟเลยวันนี้ก็เลย
<laughs> ครับ
เดี๋ยวขอความรู้จากพี่โอหน่อยละกันนะฮะแล้วก่อนอื่นเลยนะพี่โอทำไมต้องเป็นกระทรวงการคั่วครับ
ครับ จริงๆจุดเริ่มต้นเนี่ยพอดีมีร้านกาแฟอยู่แล้วนะครับร้านแรกเลยคือชื่อคาเฟ่แอทเชียงใหม่
ครับ
แต่ไม่ได้อยู่ที่เชียงใหม่
อยู่ที่กรุงเทพ
อยู่กรุงเทพนะครับเพราะฉะนั้นเวลาตั้งชื่อเนี่ยพี่ก็จะมี concept มีแนวคิดนิดนึงว่า
อืม
เราจะต้องหาที่มาที่ไป ทีเนี้ยเราก็จะเริ่มทำแบรนด์กาแฟคั่วเองก็เลยหาชื่อใหม่ๆนะครับ create คิดไปืเรื่อยๆจนขับรถไปผ่านไปแถวพญาไท
อ ม อืม
มีกระทรวงการคลังอยู่
เออ
หันไปดูเฮ้ยรถติดเฮ้ย คล้องชื่ออะไรมันได้เลยกระทรวงการคั่วเลยแล้ว
<laughs> ได้เลยนะเออเออ
concept พอจากนั้นเนี่ยมันลากแนวคิดต่อไปได้หลายอย่างในเรื่องของการดีไซน์เรื่องของชื่อเมนูในร้าน
อืม โลโก้ฟอนต์อะไรไปหมดเลยนะที่ผมเห็นน่ะ
อ่า ใช่ชื่อเมนูในร้านอย่างเงี้ยเรามีกาแฟรัฐมนตรีปลัดข้าราชการประชาชนภริยาปลัดอะไรเงี้ยกาแฟในกลุ่มของเอสเปรสโซ่ก็จะใช้เรียกตั้งแต่รัฐมนตรีก็จะเป็นกาแฟที่แบบออกโทนดอกไม้หน่อยนะครับเราจะมีการแบ่งกรุ๊ป
ครับ
flavor ของกาแฟอยู่
อืม
กาแฟเนี่ยมันก็แบ่งตามยุคสมัยในการดื่มเป็นไปตาม culture เป็นไปตามแต่ละประเทศวัฒนธรรมเพราะว่ามันคือเครื่องดื่มที่เชื่อมโยงกลุ่มคนเข้าด้วยกัน
อืมครับ
ทีนี้ในส่วนของกาแฟเองเนี่ยที่มันได้รับความนิยมอย่างสูงเนี่ยเพราะว่ามันดื่มแล้วมันมีเอฟเฟกต์ตื่นตัวกระปรี้กระเปร่านะครับเพราะฉะนั้นในยุคแรกๆเนี่ยคนดื่มกาแฟเนี่ยวัตถุประสงค์หลักก็คือต้องการให้มันตื่นตัวกับกระปรี้กระเปร่า
อืม อ๋อต้องการฟังก์ชันของมัน
เน้นฟังก์ชันใช่พอยุคถัดมายุคที่2เนี่ยเริ่มแบบมีเรื่องอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องนะเช่นเรื่องไลฟ์สไตล์
อืม อืม
นะครับแบบเป็นร้านกาแฟมานั่งคุยกันบางทีมาเจอกันไม่ได้สนใจเรื่องกาแฟหรอกแต่ว่าอยากจะมาเจอกันมากกว่า
ครับ อืม
ส่วนยุคที่3ถัดมาเนี่ยก็เป็นยุคของเขาเรียกว่าเป็นสุนทรียภาพละ
อืม
คือ ไม่ได้ดื่มแค่ฟังก์ชันไม่ได้ดื่มแค่เป็นไลฟ์สไตล์แล้วแต่ดื่มเพื่อแบบความรื่นรมบันเทิงใจเหมือนอารมณ์เหมือนดื่มไวน์แล้วมันมีมิติอะไรต่างๆเกิดขึ้นนะครับชื่นชมกับความสุขกับสิ่งที่อยู่ตรงนั้น
อือฮะ อืม อืม
มันก็จะเริ่มลึกขึ้นไปเรื่อยๆพอมันเริ่มลึกขึ้นไปเรื่อยๆสิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงไปเนี่ยก็คือคุณภาพของกาแฟมันดีขึ้น จากยุคก่อนเนี่ยเราปลูกเพื่อเนี่ยเน้นปริมาณเยอะๆเวลาคั่วก็แค่คั่วแบบว่าถึงจุดที่เข้มหน่อยไหม้เกือบไหม้อะไรเงี้ยเอาเวลาการคั่วอะไรเป็นหลักแต่พอในยุคของสุนทรียภาพเนี่ย
อืม
เขาก็อาจจะคั่วอ่อนลงพอกาแฟคั่วอ่อนลงเนี่ยมันเกิดมิติต่างๆมากขึ้นของรสชาติครับของกลิ่นเราพบว่ากาแฟเนี่ยมันมีคุณสมบัติเรื่องของกลิ่นเนี่ยพิเศษกว่าผลไม้ชนิดอื่นแล้วก็พอถึงจุดหนึ่งเนี่ยปุ๊บถึงการคั่วเสร็จถึงการบลูออกมาเป็นแก้วเป็นเครื่องดื่มเนี่ยการนี้ก็เป็นเรื่องของเทคนิค
อืม
ปลีกย่อยแล้วที่เราจะรักษาคุณภาพจากต้นทางให้ได้มากน้อยแค่ไหน
ครับ โอเคนะพี่โอก็อธิบายถึงกระบวนการกว่าจะมาเป็นกาแฟเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็
ครับ
ข้างหลังของพวกเราก็คือผลผลิตที่ได้ออกมานะก็คือเมนูของร้านนี้นั่นเองนะครับเดี๋ยวให้พี่โอช่วยอธิบายหน่อยละกันว่าแต่ละเมนูเนี่ยควรจะ กินยังไงให้มันได้รสชาติที่มันดีที่สุดนะมาเริ่มจากเมนูแรกนะครับ
เป็นเมนูที่ชื่อว่า Affogato นะครับเราใช้กาแฟที่เป็นเอสเปรสโซ่ช็อตเนี่ยที่ชื่อว่าภรรยาปลัดเป็นไอศครีมนะครับแล้วเวลาจะทานเนี่ยก็คือราดกาแฟช็อตเข้มข้นเนี่ยลงไปชิมได้เลยแล้วเราก็มีเฉาก๊วยด้วย
มีเฉาก๊วยด้วยนะ
เพราะนั้นมันก็จะเพิ่ม texture เวลาเราเคี้ยวมันก็จะมีความหนึบหนับ
เฮ้ยแปลกอ่ะมันเหมือนโยเกิร์ตจริงๆ
ใช่ครับความที่กาแฟมันมีความเปรี้ยวฉ่ำแบบผลไม้อะพอมันไปผสมกับไอติม
อืม เฮ้ย
base หลักมันคือนมเนาะมันก็จะเหมือนนมใส่ผลไม้ก็อารมณ์เหมือนโยเกิร์ต
บอกว่าเมนูเนี้ยคนไม่กินกาแฟเนี่ย กินได้เลยอ่ะอร่อยเลยอ่ะนะฮะ
เมนูถัดไปเนี่ยชื่อว่าเมนู Yellow Sky นะครับก็เมนู signature อีกเมนูหนึ่งซึ่งดื่มง่ายครับเป็นกาแฟที่ค่อนข้างเบาเพราะว่าใช้กาแฟ cold brew วิธีการทำกาแฟเนี่ยมันมีหลายแบบ หลักๆก็คืออาจจะ hot brew ก็คือใช้ความร้อนสกัดกับอีกวิธีหนึ่งเนี่ยใช้น้ำเย็นหรือว่าน้ำอุณหภูมิห้องนะครับตัวนี้เราใช้น้ำเย็นนะครับในการสกัดกาแฟแล้วก็ตัวกาแฟเนี่ยไม่ได้เข้มข้นมากนะครับเบาๆดื่มสบายแล้วก็ layer ข้างล่างเนี่ยเป็นน้ำผึ้งมะนาวข้างบนสุดเนี่ยเป็นครีมชีสก็อาจจะดื่มโดยวิธีดื่มเลยก่อนก็ได้ครับให้มันค่อยๆไหลเข้าปาก
แทบจะไม่ได้รสกาแฟเลยเนาะ
ใช่รสกาแฟมันจะเบาๆใช่ครับบางๆ
มันแบบบางๆมีความเปรี้ยวความหวานความหอมของมะนาวน้ำผึ้งมะนาวข้างล่างนะแล้วก็แบบ
มีความเค็มนิดนึงของครีมชีส
โอ้ เค็มนิดนึงของครีมชีสใช่ โอ้กินง่ายอ่ะ
พวกนี้ก็จะเน้นเป็นแบบว่าเหมือนเมนูช่วงบ่ายอ่ะเราอยากจะสดชื่นไม่อยากจะดื่มกาแฟหนักๆ
ในส่วนของเมนูนี้คืออะไรครับพี่โอ
เมนูนี้ชื่อว่า Rose Valley Nitro ครับก็เป็นกาแฟ cold brew เช่นเดียวกันแต่ว่าตัวไซรัปข้างล่างเนี่ยจะเป็นไซรัป mix ผลไม้หลายๆตัวมีกุหลาบลิ้นจี่สตรอเบอรี่แล้วก็มีส่วนผสมของโซดาเพื่อให้มันสดชื่นขึ้น
อืม
นะครับก็จะเปรี้ยวฉ่ำสดชื่นมากนะครับแล้วก็มีความซ่าของตัวโซดา
โอ้หอมกุหลาบมาก
ส่วนใบโรสแมรี่ก็เก็บไว้กินกับสเต็กแล้วกันนะครับไม่ต้อง <laughs> ไม่ต้องซดเข้าไป
<laughs> ไม่ต้องสดเข้าไปด้วยนะ
<laughs> ถัดมาเมนูนี้
อันนี้เป็นลิ้นจี่ใช่ไหมผมสังเกตเห็นลิ้นจี่
มีลิ้นจี่มีอะไรอีกไม่รู้ต้องลองชิมและให้อธิบายดู
<laughs> เอาจริงเหรอ กลิ่นลิ้นจี่ตีขึ้นมาเลย
ลิ้นจี่และส่วนตัวเบสสีชมพูข้างล่างเนี่ยคิดว่าเป็นน้ำอะไรครับ
ลิ้นจี่ไหมฮะ
ไม่ใช่ใช่เป็นนะพิงกัวว่าเป็นฝรั่งสีชมพู
ไม่ใช่เหรอ อ๋อ อ๋อพอพูดถึงว่าฝรั่งมันก็มีกลิ่นน้ำฝรั่งขึ้นมาละ
นะครับเป็นนะ
อ๋อเออมีกลิ่นน้ำฝรั่ง
ความสนุกของการดื่มกาแฟยุคใหม่เนี่ยก็คือเรื่องของ flavor เนี่ยแหละคือ flavor มันไม่ใช่แค่รสชาติอย่างเดียวแล้วมันเป็นเรื่องของกลิ่นที่เรารับรู้ตอนเราดื่มด้วย
โอเควันนี้พี่โอจะนำผมทำเมนูอะไรฮะ
เราจะมาเวิร์กช็อปกันนะครับเดี๋ยวให้น้าเป็นคนทำเป็นคน drip หมดเลยเดี๋ยวพี่จะเป็นคนอธิบาย
อันนี้คือกาแฟดริป
กาแฟ drip วันนี้เราใช้กาแฟจากประเทศโคลัมเบีย นะครับก็ชื่อกาแฟชื่อว่า
ครับ
Cotton Candy Sky
อ่า
ทีนี้ flavor ของกาแฟก็จะเป็นลักษณะนี้เป็นพีช
มีความเป็นผลไม้
มีความเป็นผลไม้ชัดๆเลยแล้วก็อยู่ในโทน F โทน C ก็หมายถึงว่ามีความเป็นดอกไม้มีความเป็นผลไม้
อ่า
นะครับ นี่วิธีการทำเนี่ยมันไม่ยากหรอกจริงมันก็คือเทน้ำลงไปแต่ความยากคือเทคนิคของเราเนี่ยแหละในของการเทอุปกรณ์มีหลายแบบวันนี้เลือกใช้ตัวนี้ครับตัวนี้ชื่อว่าโคอานะครับอุปกรณ์ใหม่เลยนี้พี่พอดีพี่เพิ่งกลับจากบราซิลเมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็ได้อุปกรณ์นี้มานี้
ครับ ครับ
คิดค้นโดยคนบราซิล
อืม
นะครับแล้วก็มีขายที่บราซิลเนี่ยที่แรกที่ในประเทศไทยเนี่ยอยู่ที่กระทรวงการคลัวเนี่ย
ไอ้ยะ
หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ
นะฮะ
พวกนี้อันนี้อาจจะต้องเรียนนิดนึงว่าแล้วมันจะต่างกันยังไงนะครับแต่ว่าเราไปแบบเร็ว
ก็ใครที่อยากมารู้ลึกนะฮะก็สามารถมาเรียนเวิร์กช็อปที่นี่ได้นะฮะแต่วันนี้เราเบื้องต้นก่อนแล้วกัน
ๆใช่ เสร็จแล้วสิ่งที่เรามีถัดไปก็ต้องมีถัดไปคือกระดาษกรองฟิลเตอร์
ครับ
เนี้ยน้ำสำคัญมากถ้าเราเอาน้ำกรองหรือว่าน้ำแร่ที่มันมีแร่ธาตุสูงๆมาเนี่ยมา drip เนี่ยกาแฟรสชาติเปลี่ยนเลยนะครับพอเวลามันไปโดนกาแฟเนี่ยนะครับถ้าเป็นประเภทน้ำแร่หรือน้ำที่มาเขาเรียกว่าค่า
ครับ
TDS สูงๆเนี่ย
ครับ
กาแฟมันจะขมเลยนะครับนี้เราก็เตรียมน้ำในค่า TDS ที่เหมาะสมมานะครับต้มมาเรียบร้อยแล้วอุณหภูมิ
ครับ
93 องศาขั้นตอนแรกเราต้องล้างกระดาษก่อนนะครับ
ครับ
วัตถุประสงค์ของการเทน้ำล้างกระดาษเนี่ยมี2วัตถุประสงค์1ล้างเอากลิ่นกระดาษออก
ฆ่าเชื้อ เอากลิ่นกระดาษออกด้วย
2คือให้กระดาษมันแนบกับตัว dripper ตรงกาแฟเดี๋ยวเราทำสัก20กรัมแล้วกัน
ครับ
step ถัดไปต้องบดนะครับนี่เวลาบดนี่ก็เปิดแล้วแล้วก็ตั้งเบอร์บดนะครับเบอร์บดเนี่ยอันนี้สำคัญอันนี้อาจจะเป็นเทคนิคที่จะต้องมาเรียนเพิ่มเติม
ครับ อืม
นะครับก็ใส่ลงไปเลย
โอ้
มาก็จะ
โอ้ก็ค่อนข้างละเอียดเลยนะ
หยาบๆประมาณนี้ เราเท2เท่าของน้ำหนักกาแฟก่อนก็คือเทให้ได้ 40 ในเวลาประมาณสัก20วิอะไรอย่างเงี้ย
40 อย่างเงี้ยเหรอ
นั่นแหละเริ่มจากวงนอกก่อนแล้วก็ค่อยหาเข้าหาข้างในครับ
เริ่มต้นได้ดี
เลยแล้วเลยแล้ว
ลืมดู
<laughs> ลืมดูเวลาไหม
ลืมดู <laughs> อ๋อ
ไม่เป็นไรครับถือว่าเราเวิร์กช็อป
โอเค
แต่ถ้าให้ดีเนี่ยคือควรให้น้ำมันทั่ว
ทั้งหมดเนาะโอเค
รอบแรก
โอเค 300 เป๊ะ
โอเค เป๊ะมาก นะครับ
แจกจ่ายทีมงานฮะเดี๋ยวเรามาลองชิมกันว่า
ฝีมือของ
ฝีมือของผมจะเป็นยังไง
นะครับ
เปรี้ยว fresh หอม ใส
ครับ
ขมปลายลิ้น
ขมเนี่ยอาจจะเกิดเพราะว่า
แต่ไม่เยอะนะแต่ไม่เยอะ
ดริปนานไปหน่อย
อ๋อรอเพราะว่าผมดริปนานไปใช่ไหม
ใช่ ถ้าสั้นกว่านี้ความขมจะน้อยลง นะครับ
อืม
คือเราจะเห็นว่าไอสิ่งที่เราทำอ่ะมันส่งผลแม้แต่แบบช่วงเวลา10วิที่มันต่างกันอะไรเงี้ยมันจะส่งผลกับรสชาติ
ดี ครับ
ทีเนี้ยเวลาเราทำครั้งถัดไปเนี่ยเราก็พอเราดื่มเราจะจำรสชาติได้เนาะ แล้วเสร็จแล้วเราก็จะแบบปรับหาค่าเพราะนั้นเนี่ยถึงขนาดที่เขาแข่งกันระดับโลกเลยนะครับเวลาดริปแค่เนี้ยเพราะฉะนั้นกาแฟยุคไหนเนี่ยมันไม่ได้มีส่วนผสมอะไรมาก
อืม ครับ
ไม่มีส่วนผสมอะไรเลยครับมีแค่กาแฟแล้วก็
มีแต่ขั้นตอน
น้ำร้อน แต่ขั้นตอนการเตรียมเนี่ยมันคือเสน่ห์ครับมันคือเรื่องของ
ที่ต่างกันไป
สุนทรียศาสตร์ นะครับที่ทำให้เรารู้สึกถึงความ enjoy
ใครนะฮะที่อยากมาเวิร์กช็อปหรือว่ามาทานกาแฟนะครับอยากมารู้จักที่นี่มากขึ้นเนี่ยต้องมาได้ยังไงครับพี่โอ
นะครับสำหรับกระทรวงการคั่วนะครับก็ตามคำขวัญของเราเลยกระทรวงที่เปิดทุกวัน
ครับ
จริงจังในทุกมิติของกาแฟ
<laughs> อ่า
นะครับเราอยู่ที่สุขุมวิท 101/1 นะครับก็จาก
กลางเมืองเลย
ปากซอยเข้ามานิดเดียวครับ
ครับ
ประมาณสัก 500-600 เมตรนะครับส่วน
ครับผม
part ของการศึกษาเนี่ยนะครับก็เป็นโรงเรียนเราชื่อว่า SOCOF SOCOF นะครับมาจาก School of Coffee Ferries ก็ติดตามพวก
อืม
ปฏิทินตารางการเรียนเนี่ยในเพจได้เลย
ในเพจ Facebook เลยนะฮะโซคอฟ
เพจ Facebook ชื่อ SOCOF
ใครที่อยากมาลองก็สามารถมาที่นี่นะฮะครบเลยนะครับแล้วก็ที่จอดรถเยอะด้วย
ใช่ครับ
<laughs> ใครขับรถมานี่สบายเลยนะครับขอบคุณพี่โอมากเลยฮะวันนี้
ครับยินดีครับ
ขอบคุณครับ วันนี้เนี่ยเชฟป้อมจะมาสอนพวกเราทำอะไร กลัวว่าเชฟป้อมจะดุ
เราทำอาหารเนี่ยให้คนในบ้านเรากินเสร็จรางวัลคือคนกินแล้วพอเขาอร่อยคนทำเนี่ยนะ
อืม
ใจมันพองอ่ะ โอ้ยนั่นเมื่อไหร่จะเสร็จนะ150ตักแค่นั้นอ่ะ
ต้องเซตศูนย์